ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซงแงะแล้วก็อยู่กับ นี่ รถตัวแรงนะครับก็นี่พี่นุ้ยมาดู นี่นะครับแบตไม่มีนะครับแบตไม่มีนะครับ แบตไม่มีนะครับสตาร์ทไม่ได้ นะครับเพราะว่ามัน รถรุ่นนี้นะครับมันไม่มี
ที่สตาร์ท
ที่กระทืบมาให้นะครับกระทืบไม่ได้นะครับรถ
เท้า ซื้อมาทำไมพี่แคะ
รถ รถคนรวยกระทืบไม่ได้ เย็ดเก้
เอาถอดอย่างนั้นเลยเหรอพออะ
เออนี่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาแบตนะครับออกมาทำให้มันสตาร์ทได้นะครับผมมาดูนะครับว่ามันทำยังไงนะครับกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับก็ธรรมดาซื้อใหม่ก็สามร้อยนะครับสามร้อยบาทพี่กด สามร้อยมันทำอะไรเนี่ย
แกะรถครับ
นี่นะครับพี่กดก็จะทำเบรกนะครับส่วนแคสเงี้ยจะทำเอ่อ
แบต
หม้อแบตก็แล้วกันนะครับให้กลับมาใช้ใหม่ได้ทำยังไงคอยดูครับ ครับก็อันนี้เขาแถมมามั้งพี่นุ้ย แถมจนลืมอะ
จับฉลากมา
ฮะ
จับฉลาก
เนี่ยของใหม่เลยนะเนี่ยมันยังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ย
อือหือดู
เนี่ยดูดิ
สนิมมันขึ้นแล้ว
ยังอยู่ครบอะนะครับก็เราจะไม่ยุ่งกับมันแล้วกันเราจะมาแกะแบต โอ้โหโอ้โห นี่แบตซิงๆเลย
น็อตขึ้นสนิมไปแล้วมั้ง
นะ ซื้อมาเก็บเนี่ยรถเนี่ย ไม่ได้ใช้เลย
เขามีไม้บอกไหมว่าขี่ไปกี่โลอ่ะ
ฮะ
มีบอกไหม
มีบอกอยู่ ซื้อมากี่ปีแล้วเนี่ยอ้าว
ห้าปีแล้ว
ที่ผายจะออกไงวะเนี่ย อ้าวงัดออกอย่างนี้เลยนะครับโอ้ยออกง่ายๆ คือบอกออก ใครมางัดขนาดนี้วะเนี่ย อืม
เนี่ยมันขันน็อตอยู่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืม มันต้องขันน็อตก่อนนะ
ติดน็อตอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วมันจะออกไปไงมันติดสายไฟอะ
มันดึงออกมาได้นี่
ดึงออกมาได้
นี่
มันก็ต้องขันน็อตออกอยู่ดิ
นี่นะครับก็จริงๆก็ขันน็อตแค่ สามตัว ก็เอาออกมาได้ไอตัวนี้กันกันหม้อแบตโดนโดนขโมยนะครับ แต่กว่าจะเปิดออกมาได้นะครับก็ลำบากแล้ว นี่นะครับแบตนะครับมี สี่โวลต์ ใช่ไหมพี่นุ้ย
ไม่รู้อะ
สี่โวลต์ ก็มันตัว วี เนี่ย โอ้ย นี่นะครับก็เป็น แบตแห้งนะครับ
อีก
ก็ก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดตรงนี้ให้ได้เนี่ยเขาเขียนว่าห้ามเปิดนะครับ
อ้าว
เขาบอกว่าห้ามเปิดนะครับแล้วทำไงวะเนี่ย
แกะเอา
ฮะ
แกะเอา
เออเฮ้ยถ้าไม่ได้คนฉลาดอย่างพี่นุ้ยนะยุ่งเลยนะครับเขาเขียนว่าห้ามเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแกะไอ้ตัวที่ เขาบอกว่าห้ามเปิดนี่ออกก่อนใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
นี่นะครับ เอาตัวนี้ออก
อืมแกะได้แล้วค่ะเนี่ย
อ่า แกะได้แล้วพี่นุ้ยบอกเฉียบมากนะครับต้องหาวิธีนะครับเปิดฝาตรงนี้ก่อนนะครับเปิดฝาตรงนี้นะครับ ก็จริงๆเราใช้เอ่ออะไรก็ได้นะครับแงะแงะออกกำลังนิดหน่อยนะครับแล้วก็งัดงัดแงะแงะนะครับนี่ แคะแซะแงะไม่ออกนะครับผมก็ นี่โอ้โหเจอพี่กดนะครับ โอ้โหนะครับโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเปิดออกมาเป็นไงนี่นะครับ โอ้โหนะครับ ก็มันจะออกยังไงนะครับเล่นล็อกมาซะขนาดนี้นะครับอันนี้เขาเรียกว่า อืมประมาณว่า เอ่อแบตแห้งนะครับผมแบตแห้งจริงๆด้วยนะครับถ้าไม่แห้ง ไม่มีน้ำเลยนะครับดูพี่น้อยดูดูเนาะดูหน้านะ ครับ ผมก็มีน้ำนะ มีน้ำนะพี่นุ้ย
มีมี
มีน้ำนะ
อืม
เอ๊ะมีน้ำแล้วทำไมไม่มีแรง
อ้าวทำไมมันเป็นแบตแห้งมีน้ำได้ไง
นะ
มันเป็นแบตแห้งมันมีน้ำได้ไง
ก็เป็นขี้เกลือขึ้นนะครับน่าจะเป็นอาการนี้เพราะแบตลูกนี้ซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ อันนี้นะครับท่าทางนะครับเราจะทำการทำกันเองไม่ได้นะครับจะต้องไป ร้านช่างที่เขาเอ่อ ทำการสลาย สลายอะไรนะ
สลายขี้เกลือสลาย
สลายขี้เกลือขี้กากนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันก็แล้วกันนะครับครับ
ไปไหน
อ้าวก็เอาไปร้านช่างไงพี่นุ้ย ร้านช่างเนี่ยเขาเปิดใหม่นะครับจะมีตัวเอ่อเขาเรียกว่าละลายเอ่อเขาเรียกอะไรขี้เกลือแผ่นธาตุอะไรอย่างนี้แหละนะก็เป็นแบตเตอรี่เก่าซึ่งใช้ไม่ได้แล้วนะครับก็ มันต้องไปฟังเขาแล้วกัน อันนี้หลักการเยอะไปพี่นุ้ย ไปด้วย
ไปด้วยเหรอ
ใช่นี่นะครับถึงแล้วนะครับร้านช่างก๊อฟช่างก๊อฟ กำแพงเพชรนะครับผมก็ ใครนะครับ เอ่อสนใจนะครับมาดูผลงานก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่อันนี้เป็นหม้อหม้อเก่านะครับที่แคะแซะแงะเอามานะครับตัวนี้เป็นไงบ้างช่าง
ทีแรกมาค่า ที ซี เอ ที่ผมมันมาเลยนะ มันมาเจ็ดสิบ
อ่า
เจ็ดสิบ โวลต์อยู่ที่สิบเอ็ดผมจดไว้อ่ะ อ่า
อ่า
ค่า R อยู่ที่สี่สิบเอ็ด
ครับ
อ่า หลังทำเสร็จ หลังทำเสร็จ
นี่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็คือทำความสะอาดแผ่นใช่ไหม
อ่าใช่ครับ สลายกรด
สลายกรดอะมิโน
ไม่ใช่
<laughs> ที่มันที่มันเกาะแผ่นธาตุอยู่ครับ
โอเคครับ
อ่านี่นะ ก็เข้าไป test แบตเตอรี่ ค่า ซี ซี เอ เราต้องรู้ก่อนแบตลูกนี้ค่า ซี ซี เอ มันเท่าไหร่เราก็ search ในเน็ตดู
อ่า
ว่าค่าเดิมโรงงานมันเท่าไหร่แล้วก็ตั้งเท่ากับค่าเดิมมัน
อ๋อครับ
ครับ แล้วก็ test เข้าไป ได้ร้อยยี่สิบห้าสิบสามโวลต์ก็กูดแบตเตอรี่
นี่นะครับผมก็แสดงว่าแบตเตอรี่ดีเลยใช่ไหม
ใช่ดีเลยเราใช้ได้เป็นปีเลยยาวๆเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อใหม่
โอ้ สุดยอดนะครับก็ลูกนี้นะครับ
ครับ
ก็เช่นเดิมนะครับ
อ่า
ที่แคะแซะแงะแกะออกมานะครับ แล้วก็แงะฝาแล้วด้วยนะครับ ก็จะให้ช่างก๊อฟดูก็แล้วกัน
อ่าเดี๋ยว
นะครับ ว่าอาการมันเป็นขนาดไหนนะครับ
อันนี้เป็นแบตกึ่งแห้ง
ใช่
ครับ
อันเนี้ย เอ่อ ใส่รถมาประมาณห้าปีนะครับ
นี่นะ
รถขี่ยังไม่ถึงสองพัน
แต่ไม่ได้ แต่ไม่ได้ใช้ไง
อันนี้โวลต์ไม่มีเลย
ไม่มีโวลต์ ไม่มีแบตเลย
อ่าไฟไม่มีเลย
ไฟไม่มีเลยฮะ
ไฟไม่มี test ไม่ได้ไม่มีไฟ
ไฟไม่มีเทสไม่ได้
อ่า
อันนี้คือเราต้องทำไง
อ่า ก่อนอื่น เราดูน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆ
อ่า ก่อนอื่นเราต้องดูน้ำก่อนเพราะว่าแผ่นพวกนี้มันจะเป็นแผ่นแค่ชุ่มน้ำเราไม่ต้องเติมน้ำเยอะ
อ๋อไม่ไม่
ครับ
ไม่ต้องเติมน้ำกรด
ไม่ต้องเติมน้ำกรดให้เติมน้ำกลั่น
โอเคนะครับก็ที่
อ่า แล้วดูด
ที่แคะแซะแงะทำมานะ เติมแต่น้ำกรดนะ
ถ้าเติมน้ำกรดปุ๊บ
มัน
กรดมันมีอยู่แล้วมันเยอะอยู่แล้ว
อ๋อต่อกรดมันเยอะอยู่แล้ว
ใช่กรดมันเข้มอยู่แล้ว
โอเคนะครับ
แล้วถ้าเราเติมยิ่งกรดเติมเข้าไปอะไฟมันขึ้นจริงแต่มันใช้งานไม่ได้
อ๋อ โอเคครับ
ครับ
นี่ความรู้นะครับ ความรู้ใหม่
เราเติมต่อลูกเราเติมแค่
อัน อันนี้คือน้ำเปล่า
น้ำเปล่าหรือว่าน้ำกลั่นก็ได้
โอเคครับ น้ำกลั่นก็ได้
อ่าแต่ถ้าให้ดีก็น้ำกลั่นถ้าคนยังไม่ค่อยมีความรู้เติมน้ำเปล่าเดี๋ยวมันมีแร่ธาตุมีอะไรอะมันจะไปทำร้าย
โอเค นะครับ ก็น้ำกลั่นแล้วกัน
อ่าเอาแค่สามซีซีพอครับ
สามซีซี
หยอดเข้าไป
นี่นะครับ ก็
ถ้ามันล้นก็
อันนี้อันนี้
ดูดออก
อันนี้เหมือนกับทำ ทำเสาแบตเตอรี่กันแล้วกัน นะครับ ก็นี่นะครับ ช่างก๊อฟนะครับ ก็ใส่น้ำก่อนนะครับ ก็ช่องละสามซีซีนะครับ ใส่เติมน้ำเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก็มาดูขั้นตอนการ ทำต่อไปนะครับ ผมว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ ก็นี่นะครับ ช่าง ช่างก๊อฟบอกว่าต้องทิ้งไว้ทำไมช่าง
ให้มันชุ่มน้ำก่อนพอเราเราใส่น้ำเสร็จอ่ะ อ่าเราทิ้งไว้ให้แผ่นอ่ะมันซึมซับน้ำที่เราใส่เข้าไป
อ๋อ ประมาณ
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาที
ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ
อ่า
อันนี้เราก็จะเอาไว้ก่อนรอดูนะครับส่วนอันนี้นะครับ
ทิ้งไว้ก่อนอ่าเราทำลูกใหม่
ตัวนี้ก็เป็นของรถสามล้อแชมป์ที่แคะแซะแงะนะครับ เอามาทำนะครับ ก็ชาร์จ ชาร์จแล้ว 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 พอชาร์จนะเข้านะเข้านะครับ มันเหมือนกับว่าไฟ ไม่มีอยู่ในนี้นะครับเลยเอามาให้ช่างก๊อฟทำนะครับก็จะเป็นเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าทำความสะอาดแผ่นธาตุนะครับผมก็อันนี้กำลังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผมสลายกรด
สลาย
สลายกรดซัลฟูริก
อ๋อสลายกรดซัลฟาริกนะครับผม
อ่า ถ้าถ้าเราทำไปแล้วไฟมันเต็ม
ไฟเต็ม
ที่สิบสามโวลต์
อ่า
แต่มันยังไม่ได้ ค่ามันยังไม่ได้
ถ้ายังไม่พอ
อ่าค่ามันยังไม่ได้แต่ไฟมันเต็มแล้วมันทำยังไงก็ไม่ไปแล้วเพราะไฟมันเต็ม
อ่า
อ่า เราต้องไปคลายคลายประจุออก
อ๋
ให้ใช่
อ ไปไปเอาเอาเอา
เอาไฟฟ้ามันออก
เอาไฟออก
ครับเอาไฟออกแล้วกลับมาทำใหม่
แล้วกลับมาทำใหม่อ่า
เพื่อให้ค่ามันได้
ซึ่งซึ่งแบตลูกนี้ช่างก๊อฟเอาไปทำมาใหม่ใช่ไหม
ครับผม
นะครับก็ไฟมันเยอะเกินนะครับ
ไฟมันเยอะเกิน
เรื่องของเรื่องนะครับที่ที่แคะแซะแงะเอาเอาน้ำกรดไปเติมนะครับนั่นแหละไฟมันถึงเยอะใช่ไหมช่าง
ใช่ครับกรดมันเข้ม
นี่ไง อ่า
ไฟมันขึ้นอยู่กับกรดเพราะกรดเป็นตัวนำไฟ
อ่านี่
ครับผม
นะครับต่อไปนะครับอย่าเอาน้ำกรดใส่ให้เอาน้ำกลั่นใส่นะครับ โอ้โหได้ความรู้นะครับผมว่าแล้วทำไมมันเหมือนไฟมันเยอะ
ถ้าน้ำกรดมันเข้มไฟมันจะสูง
อืม
พอพอไฟมันสูงปุ๊บแล้วเรามาทำการฟื้นฟูมันอ่ะมันจะไม่ได้ผลเพราะไฟมันแน่นอยู่แล้วเราต้องคลายให้ไฟมันออกให้หมดแล้วเราก็กลับมาทำใหม่ใช่
อ่า อ๋อ อ๋อ มาทำใหม่ โอเคนะครับนี่นะครับได้ความรู้นะครับอันนี้คือตัวสลายนะครับผมก็ช่างก๊อฟ
สลายซัลเฟต
อ่าช่างก๊อฟนี่รับรับรับทำในกำแพงนี่เนาะ
ครับผมใช่ใช่
เฉพาะที่กำแพงนะครับอยู่กำแพงเพชรนะครับอันนี้บ้าน
ทำไม่แพงครับทำไม่แพงถ้าปิกอัพก็ลูกละห้าร้อยครับแล้วแต่ขนาด
อ่า ถ้าไปซื้อใหม่ลูกเท่าไหร่ตอนนี้
สองพันแปดสองพันเก้า
สองพันแปดเดี๋ยว
turn แล้วนะ turn แล้วนะ
มีสามพันแล้วนะ
ใช่ turn แล้วนะ
อ่าสามพันกว่านะครับสรุปว่าสามสามพันกว่าแหละนะครับแต่
ใช่ สามพัน turn ใช่ มือสองเราก็มี
แต่ถ้ามาล้างเอาทำใหม่นี่ล้างห้าร้อย
ห้าร้อยลูกไหนที่ทำได้เราถึงจะคิดตังค์
ห้าร้อย อ๋อถ้าถ้าทำไม่ได้ไม่คิดตังค์
ลูกไหนไม่ได้ ไม่คิดตังค์ทำให้ฟรีครับ
โอ้แจ๋ว โอ้แหลมเลยนะครับส่วน
ทำให้ทุกลูก
ส่วนมือสองก็มีขาย
มือสองก็มีขายครับ
อ่าถ้าถ้า
เอาลูกเก่ามา turn คิดเก้าร้อยห้าสิบ
นี่นะครับผมอ่า
ครับผม
ดีมากนะครับผมรุ่นนี้เอ่อเอ่อตอนนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับถ้าได้อะไรถูกๆหรือว่า ทำอะไรที่มันประหยัดได้นะครับสุดยอดเลย ก็นี่นะครับตัวนี้นะครับก็ เอ่อทำการ ทำการอะไร
สลายซัลเฟต
สลายซัลเฟตนะครับผมก็เป็นเวลาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็เราจะมา test ดูนะครับว่ามีไฟไหมนะครับใช้ได้หรือเปล่านะครับ
ของเก่ามันอยู่ที่สี่เจ็ดสิบ ซี ซี เอ
เจ็ดสิบ
อ่า
อันนี้จะต้องได้เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้ามันได้ประมาณเก้าสิบก็ติดแหละครับเพราะรถใช้ประมาณเก้าสิบ ซี พี เอ ต่ำสุดของมอเตอร์ไซค์
โอเคนะครับอ่ะพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆเก้าสิบไหม
ฮะ อันนี้ได้เก้าสิบห้า
ว้าวนะครับผมสุดยอดนะครับเก้าสิบห้าก็เหลือเลยใช่ไหมช่าง
ฮะก็ใช้ได้
ใช้ได้เลยนะครับ
ครับ
ก็จากที่ช่างบอกนะครับแต่อันนี้นะครับ สองลูกนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับแต่เราจะดูลูกนี้นะครับเพราะว่าลูกนี้นะครับแค่แซงแงถ่าย
เป็นลูกที่สาม
อ่าถ่ายมาให้ดูว่าลูกนี้มันไม่มีไฟจริงๆนะครับ
เราวัดแล้วมันวัดไม่ได้เลย
วัดไม่ได้เลย
เพราะไม่มีไฟ
โอเคอันนี้ช่างเติมน้ำไปแล้วแล้วก็ทิ้งไว้ยี่สิบนาที
อ่า ทิ้งไว้แล้วครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ่า
ก็ขั้นตอนต่อไปต้องทำไงครับ
ครับ เราก็ ถ้าให้ดีถ้าเรามีตู้แบบนี้เราให้มันผ่านฟิวดีกว่า
โอเค
เพื่อมันจะได้ไม่พีคถ้าพีคปุ๊บตู้พัง
ครับ อ๋อ
เราคือป้องกันไว้ระดับหนึ่ง
โอเคครับ นี่นะครับก็จะทำการคีบเลยนะครับ
อ่าคีบปุ๊บ
ทำการสลายเลย
ครับสลายเลย
นี่นะครับก็อันนี้ก็จะ ทำการสลายไว้ประมาณกี่
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
นาที ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าเออจะเป็นยังไงก็แล้วกันนะครับก็นี่นะครับตอนนี้นะครับช่างก๊อฟก็กำลังเอ่อปรับใช่ไหมช่าง
ครับผม
เพื่อเพื่อที่ให้
เพื่อจะให้มันทำงานครับ
ให้ให้ให้พอดีกับฟิวเราใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่นะครับก็ต้องคอยดูเรื่อยๆนะครับ
เพื่อไม่ให้มันพีค
มาให้มันพลิก
ใช่
พลิกคืออะไรช่าง
พีคก็คือแอมมันขึ้นพีคปื๊ด
อ๋ออ่าไอ้พวกหม้อหม้อแบตแห้งแบบนี้เวลาไฟขึ้นมันจะขึ้นปื๊ดเลย
มันจะขึ้นปี๊ดเลยใช่
โอเคนะครับ
ตอนนี้มันไม่ขึ้น มันอยู่ที่ศูนย์แอม
ครับ อ่านี่นี่พี่นุ้ยมาดูใกล้ๆเห็นไหมเห็นเห็นศูนย์แอมไหม
เร่งขึ้นไปแล้วเนี่ย เจ็ดโวลต์แล้วยังไม่ขึ้นเลยแอมอะ
นี่นะครับก็
อ่า ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ศูนย์เนี่ยเราทิ้งไว้สักพักไม่รู้ว่าจะได้เปล่านะลูกนะเพราะมันไม่มีแอมขึ้น
โอเค ครับผม ครับก็นี่นะครับลูกลูกลูกล่าสุดใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่ครับใช่ใช่
นี่นะครับก็ช่างก๊อฟเกิดอะไรขึ้นช่าง
แบตมันเสียพอไฟมันหมดแบตมันช็อตกัน
อ่านะครับสรุปว่าเสียนะครับลูกนี้นะครับ
ถ้าเราถ้าเราจะดูว่าแบตมันช็อตอะ
ส่วน
พอเราทำไปสักพักนึงเราจับมันเลยถ้ามันร้อนผิดปกติแสดงว่าช็อต
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็อีกวิธีนึงควันมันจะขึ้น
ควันขึ้นที่รูเลย
ใช่รูไหนรูหนึ่ง
นี่ โอเค
มันจะขึ้นช็อตอยู่หนึ่งรูแบตมีหกเซลล์ถ้ามันช็อตรูนึงก็ใช้ไม่ได้แล้ว
โอเคนะครับผมแสดงว่านะครับ
ทิ้ง
ทิ้งนะครับผมอ่าอันนี้เสียนะครับอันนี้ถ้า เป็นการนะครับเอ่อใส่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับก็ทิ้งนะครับผมซื้อใหม่นะครับส่วนตัวนี้นะครับที่ อันนี้เป็นสกูตเตอร์ยืนนะครับ ก็ใช้ได้ใช่ไหมช่าง
ใช้ได้ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวนี้เนี่ยช่างก็บอกว่ากลับมาเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยเหมือนใหม่จากโรงงานเลย
นี่นะครับผมเอ๊ะก็แต่ว่าแคะแซะแงะจะเอาไปลองใส่กับรถ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ก็น่าจะซื้อตัวนี้ใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้
ตัวนี้ผมลองถ่ายประจุอีกรอบนึงเพื่ออยากจะได้ ที ซี เอ ที่มันเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ว่าเรายังคิดว่าเรายังมันยังทำได้อยู่อีก
มันยังสามารถปลุกขึ้นมาได้
อ่าได้อีกเพิ่มขึ้นได้อีก
นี่นะครับผม
เราก็เลยจะทำให้มันได้มากที่สุดที่มันจะทำได้
นี่นะครับก็ถ้าถ้าอย่างสมมติว่า
ครับผม
FC หรือลูกค้าเอาหม้อหม้อใหญ่อย่างนี้มาหม้อหม้อรถรถรถกระบะ
ครับผม ครับ ครับผม
ถ้าเอามาทำ
ครับ
ถ้าทำไม่ได้ไม่คิด
ไม่คิดตังค์
นี่ไม่คิดตังค์นะครับทำฟรี
ฟรีทำให้ทุกลูกครับ
ก็ที่นี่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนช่างก๊อฟ
อยู่ที่บ้านคนใต้นะครับอยู่หลังตลาดนัดบ้านคนใต้ถ้าผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นมีถังน้ำแข็ง
ทาง
ด้วย
ทางเข้าบ้านโพ
ใช่ทางเข้าบ้านโพ
อ่ะฝากเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ก็ถ้าติดต่อผมนะครับปรึกษาได้ถ้าใครเป็นอยากจะทำแบตอยากอะไรเงี้ยครับก็โทรมาปรึกษารายละเอียดได้หรืออยากจะเอาแบตมาให้เราทำก็เราก็รับโทรมาหาได้ครับที่ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าห้าหก สามสามศูนย์สี่ก๊อฟครับผม
นี่นะครับผมก็เออเขาเรียกว่าทำเสาแบตเตอรี่
ครับไม่ได้ทำสารเราเรียกว่าฟื้นฟูดีกว่าพี่
ก็ ฟื้นฟูอ่าโอเคนะครับ
ฟื้นฟูแบตเตอรี่
นี่นะครับก็ที่ร้านนี้เลยนะครับ ก็มีตัวฟื้นฟู มีจะชาร์จแบตก็ได้นะครับผม
ครับผม
ก็ถ้าใครนะครับเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับ มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ